ครับแล้วก็กับช่องคิวเลยมาเล่น roblox แบบ มาเจอสัตว์เลี้ยงดูนี่ต้องเอาที่ มีเงินเยอะเยอะ พอดีว่ามีสักด่านหนึ่งคนก็มี เจ็ด เป็น หมื่นเลยนะ70 หมื่นอ่ะ ไอคนนี้เขาน่าจะ ที่ใช้ได้ เราจะไม่ให้สัตว์เลี้ยงใครเลย พอดีว่าสัตว์เลี้ยงเรา นี่สองตัวนี้เวลหมื่นสองตัวนี้เวลแสน พอดีเดี๋ยวเราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาอีกตัวหนึ่งเราจะขายตัวหนึ่งทิ้งไป นี่เราจะขายตัวนี้ทิ้งนะ โอเคเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงเราก็ ขอปิดก่อนเลย คือ เราดูวันนี้ ลงทุกวัน นึกว่ากล่องสมบัติปะโถสัตว์เลี้ยง แมปนี่ก็คือกดตรงนี้คือออฟออนว่า เราอยากให้คนอื่น ดูที่อันนี้ใครอ่ะ อ่าฮะแล้วแจกแล้วแจก แล้วแจกเลย แจกแจก จะให้ไอ้ผู้หญิงกากเมื่อกี้ เดี๋ยวให้กดก่อนกดสีม่วงๆโอเค เชฟ โอเคนี่คือเชื่อมต่อแล้วก็ถึงโอ้กดยาก ตลกสัตว์เลี้ยงไอ้นี่ มันกินโคตรช้าสัตว์เลี้ยงเราทีละหนึ่งครั้ง เย้เราให้สัตว์เลี้ยงผู้หญิงไปแล้ว เจ้าตัวแดงล่ะ มันบั๊กค่ะ อะไรนะมันบั๊กเหรอสัตว์เลี้ยง เฮ้ ว่า เหตุ อ๋อลืมไป มีตัว คิวปิดเยอะ เอาจะกลับอีกเหรอ เฮ้ยทำไมสัตว์เลี้ยงนี่ไม่เลื่อน กดซิเร็วๆ นี่ผมเรียกว่าตอนนั้นน่ะดันไปได้สัตว์เลี้ยงมาจากอื่นใช่ไหม โดยที่ไม่รู้ตัว แล้วผมก็กลายเป็นมหาเศรษฐีใครกากาใช่ไหม แล้วก็แกล้งทำเป็น สัตว์เลี้ยงตัวเดียวเฉพาะ ขนาดคนยังเล่นไม่เป็นยังมีสัตว์เลี้ยงมีตั้ง10 กับ 20 ล้านเวล แต่ มันก็ยังใช้สัตว์เลี้ยงไม่คนอื่นก็นึกว่ามันกาก อันนั้นต้องเป็นของเรา ลืมไปตัวเองมีสัตว์เลี้ยง สามตัวนี้ก็โหดแล้วนะ เราจะลองถอนสัตว์เลี้ยง เราจะลองมาใช้เวลพันดู เฮ้ยใครแรก เฮ้ยแรก ผมให้ไม่ ผมให้ตัวนี้ <laughs> ทุกคนแรกสัตว์เลี้ยงเราจะได้เวล เราจะได้เวลล้านตัวนี้นั่นเอง เราให้เขาเวล300,000อ้าว หยุดก่อนหยุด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  หยุดหยุด ไปช่วยมันดิ ใครวะคนไทยมันจะชื่อสั้นๆ เห็นไหมสัตว์เลี้ยงเราเหลือแค่2ตัว เราต้องไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่คือ <laughs> ไข่สุดท้ายอะครับ จะดูไล่ไปแต่ละไข่เลย เอ้ยไข่นี้ก็ถือว่าโหดที่อยากได้ตัวนี้ ไม่ไข่นี้ไม่โหดไข่นี้ก็ถือว่าโหดอยู่ นี่ผมได้ตัวนี้ไข่สุดท้ายนี่เราจะได้กับ3ตัวนี้ผมเคยได้ตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งถ้ามันตัวแม่เฮ้ยใครวะ อะไรอะ แป๊บนึงดูกัน โอเค ได้มาสักประมาณว่า300,000กับ400,000ไม่เราไม่ให้แล้ว เราไม่ให้มันแล้วเรามีเยอะ ยังมาขอยังให้สัตว์เลี้ยงอีกเห็นไหมว่าคนโหดอ่ะ ส่วนหมวกหลายสีใส่ไปตัวนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยลูก เออ เราจะเก็บซื้อด่านนู้นอยู่ เมื่อวานอันมันมีเกือบกล่องใหญ่ๆฝั่งนี้ใครซื้อปุ๊บ แนะนำต้องชวนเพื่อนมาเล่นสักประมาณ 40-50 คนนะ เกือบ10 กว่าคน มันยากจริง ไอ้นั้นอะไรอ่ะ ใช่ มันคืออะไร มาดิ เอ๊ยยังมีคนมาเอา แต่ว่าเราขอแล้วกันช่วยเขา นานเด้ นานพอสมควร โคตรโคตรนาน เราจะดูทักได้ตัว C อะไรอ่ะ C8 ถูกต้อง C8 ไม่เอาใช่ไหม อุ้ย เราขอตัวหนึ่งดี ให้แลกกับตัวเวลล้าน ได้ไหม ได้ไหม ขอตัวหนึ่ง ไอ้นี่ แสดงว่ามันต้องไม่ให้ เราจะกด มันไม่ยอมกด เราไม่ให้ เราปิด เราลงมาให้เพื่อนเราสิ <laughs> ขอเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ขอสัตว์เลี้ยงหน่อยดิ ว้าว เว้ย เวลมันเยอะจริงๆ ไม่ เราให้เวลล้านนะ เอามา มาทำไม ทำไมมึงมาให้เวลล้านตัว แค่แต่เวลล้านอะ อยากได้เวลล้านอะ ขอเวลล้าน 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 กดให้ เอ้ เราได้เวลแสนมาตั้งเยอะ อันนี้ 352,000ของเรามัน 367,000กับ 300,000กับ 400,000ดูดิ โอ้ ไม่มีเวลเราเยอะสุด เยอะกว่า เราไม่เอาแล้ว ขี้เกียจเอา เราจะเก็บตังค์นั่นเอง เราจะเก็บตังค์ เก็บไปถึง 9 9 9 9 9 9 9 9 9 หมื่น 10 ล้านโอ้ยพูดเยอะ จะเจ็บคอ เราจะมาดู สอบตอนนั้นเราจะปล่อยเขาไว้ เจอกันหน่อยดิ โอ้ย ผู้หญิงโหดมานี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย นี่มันคนที่เราช่วยหรือเปล่าอ่ะ สัตว์เลี้ยงมันเรียกอะไรวะเนี่ย เออ ผู้หญิง สัตว์เลี้ยงโคตรกาก เฮ้ย ชื่ออะไร เห็นร้อยเอาขอผิดคน เดี๋ยวให้สัตว์เลี้ยง เล่นไม่เป็นเหรอ เพื่อนเราเป็นนู้นล่ะ บ๊ายบายเพื่อน ช่วยกัน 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 นี่ อันนี้เรากลับมาเราจะแกล้งไป โอ้เพื่อนเราก็จะยอยหายนั่นแหละ โอเค เชื่อมันหน่อย อันนั้นเบอร์3อันนี้3 ล้าน นั้นล้านเดียว ฮะ ล้านหนึ่งไม่ไหว 3 ล้าน เร็ว กองโหด ดืดดืด เราต้องได้ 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 เราต้องได้เป็นคนแรก นี่นี่นี่ เราโหด เราจะโหด เราจะซื้อด้านนั้นได้ นี่ ที่14โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นหลักอันนู้นเลย อันนั้นมันห้า เยอะ อันนี้เยอะ เยอะ ถือว่าสัตว์เลี้ยงเราไหวอยู่ โอ้เสียงโคตรดังเลย กล่องแรกเริ่มมาแล้ว อะ ทำไมตัวนี้โคตรกากเลยวะ เวล400,000พลังมันดูแต่พลัง อันนี้พลังมันเยอะกว่า เราขอเปลี่ยนชื่อ เราขอเปลี่ยนชื่อ ชื่อว่า ชื่อว่า Free Fire โอเค นี่ตัวนี้ชื่อ Free Fire นะ ส่วนตัวนี้อ่ะ ชื่อว่า ตัวนี้น่ะเหรอ ในส่วนของไอตัวเขาก็จะชื่อว่า TikTok นั่นเอง จะเป็นตัว T นำหน้านะ T I K T O K TikTok นั่นเอง ส่วนเจ้าตัวนี้เหรอ มันก็จะชื่อว่า Roblox นะ Roblox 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 ส่วนเจ้าตัวสุดท้ายอะเหรอ มันก็ชื่อเป็นภาษาไทยอะนะ ชื่อว่า
พอเพิ่งเลิกงาน
มันก็จะชื่อว่าเก่าแล้วไงนั่นเอง นั่นเองมันชื่อว่าเก่าแล้วไง อ้าว ชื่อภาษาไทยไม่ได้แล้วเนี่ย นึกว่ามันจะเป็นชื่อภาษาไทยได้ซะอีก มันชื่อว่า Minecraft แล้วกัน ขอให้มันชื่อว่า Minecraft จะเป็น Minecraft ว่าไง ง่ายใช่ จะเป็น Minecraft เหรอ Minecraft มันเป็นชื่อ Minecraft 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 เป็นชื่อ Minecraft Minecraft อ้าว อะไรเนี่ย Minecraft Roblox อ้าว Free Fire อ้าว ที่จริงไอตัวเขาเนี่ย มันต้องชื่อ TikTok ไม่ใช่เหรอ ลองจะพิมพ์ใหม่นะ T T K เอา T ก่อน I K T I K โอเค ไม่ใช่ตัว A ตัวเล็ก ตัว K ตัวเล็ก ไม่ใช่ ใช่ K เล็ก K T O K TikTok อ้าวแอป TikTok ไม่ได้ใช่ไหม ได้ มันชื่อว่า Play Store ไปเลย โหลดเกม P L A Y Store S T O R E Play Store นี่ ถ้าใครอยากโหลดเกม เฮ้ยจะสัตว์เลี้ยง แกโหลดเกมมาไม่ได้ เป็นแค่ชื่อ อันนี้ชื่อย่อมัน Free Fire Roblox อะไรเนี่ย Minecraft Free Fire เรามาเริ่มจาก Free Fire Roblox Play Store แล้วก็ Minecraft ชื่อโคตรอุบาทเลย ช่วยกันหน่อย ถ้าแกไม่ช่วยกันแกตน ตอนอะไรต่อตับ ใกล้ไอ้ควางเองพูดในชัดสิตนอะไร วันนี้เราจะมาสอน โอเค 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 part นี้ก็ยังไม่จบ แต่เราจะจากลาไปการสุ่มสัตว์เลี้ยงยันอันที่1 1ถึงอันที่6นั่นเอง จะดูว่าเราได้ตัวโหดหรือไม่ ไปกันเลย โอเคฝากติดตามและกดไลค์ด้วย เราก็จะใกล้จะจบเราดูดิมันโคตรช้า ไป เลย เฮ้ยอันไม่ติด โอ้ ดูดิเราจะลอง โอเคลองมาทุกตัวแล้ว part นี้ก็ยังไม่จบกันเหมือนเดิม แต่ part นี้เราก็จะสุ่มไป ตัวเทพคือ นี่3ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ จะขอ ไม่ได้แล้วได้ตัวไหนวะ ตัวนี้ อันนี้ก็ขอให้ได้ตัวเทพ ตัวไหน ใครนี้ ได้ตัวนี้ตัวเทพคือ2ตัวนี้ นี่ขอให้ได้ ขอให้ได้ตัวเขาแล้วก็ตัวสีขาวสามหัวคือตัวผี อุ้ย ไข่สาม ตัวนี้ ไข่ที่สี่ ขอให้ได้ แน่แน่แถบนึงอะ เออ ไม่ได้ตัวโหด แต่ได้ตัวกาก ขอให้ได้ตัวสี่เหลี่ยมไหม ตัวสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวนั้น ขอ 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 ขอเถอะ เออ เฮ้ย ยังได้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นี่ ถือว่าโหดอยู่ ตัวสุดท้าย ขอให้ได้ตัวหลายปีกกับตัวสามหัว เออ ตัวละ เอาสามไป